สบายดีทุกคน ตอนนี้เขามาโรงพยาบาลอะไรอะ สิงห์บุรี ตอนนี้เขามาโตเข้ามาทางในแล้ว แล้วก็ เข้ามารออยู่เคาน์เตอร์หมอจะถามชื่อ แล้วก็จะถาม ว่ามาแต่ไส แล้วก็เพื่อเฮ็ดประวัติผู้ป่วย หรือว่าประวัติคนไข้แบบนี้ให้เรานะคะ แล้วก็เข้ามาก็พนักงานเขาแนะนำดีมาก แล้วก็เราก็เข้ามารอตรงนี้ แล้วก็มีคุณหมอมาเรียก แล้วก็ไปตรวจ แล้วก็ไปคุยด้วย แล้วก็ถามอาการว่าเป็นอะไรยังไง แล้วก็มาเจาะเลือดด้วยค่ะทุกคน นี่ เจาะเลือด นี่ค่ะ เจาะเลือดแล้ว เจาะเลือดแล้ว โชคดีวันนี้แบบแขกไม่ได้เยอะมากเจ <laughs> นี่คือทรงเสียมากเลย นี่ อะไรนะ ผู้ป่วย <laughs> เขาบอกว่าไม่ใช่แขกนะคะ ผู้ป่วยไม่ค่อยมีเยอะนะคะวันนี้ แต่ไม่รู้ว่าชั้น สั่นเทิงมีหรือบน
ก็โรงแรม
อ๋อเหรอ เขาบอกให้ รอสักชั่วโมงหนึ่งนะคะ เพื่อรอผล ตอนนี้คืออยู่ โรงพยาบาลสิงห์บุรีนะคะ เขาบอกว่าเป็นโรงพยาบาลที่ดีเลยค่ะ ก็เชื่อใจนะคะ แต่ว่าคิดว่าโรงพยาบาลที่ไทยก็จะดีมากๆเลย เราถึงมานะคะทุกคน เดี๋ยวคราวนี้ มีโต๋ก็จะเป็นผิวแดง ผิวดำ ผิวขาวขึ้นนะคะ จะไม่ผิวเหลืองแล้วนะ <laughs> แล้วก็จะตาจะไม่เหลืองนะคะ แต่โดยรวมหมอบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรนะคะ เพราะว่า เขาถามว่ากินข้าวอร่อยไหม นอนหลับดีไหม อะไรอย่างเงี้ย ป่วยอะไรหรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคน น้ำหนักก็เท่าเดิมอย่างเงี้ย เขาบอกว่าอาจจะเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่าอะไรเงี้ย ต้องรอดูนะ ก็จบงานเหรออีกคนเหรอ
สาระอะไรเยอะแบบนี้
โอเคทุกคนตอนนี้คือมีโต๋ check out จากโรงพยาบาลมาแล้ว โรงพยาบาลศรีบุรินทร์นะทุกคน โรงพยาบาลศรีบุรินทร์ นะคะ แต่ชื่อนี้ไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่แบบชื่อเต็มอะแต่ว่า เข้าใจง่ายๆ คือโรงพยาบาลศรีบุรินทร์นะคะ เขานัดไปอีกทีคือวันที่ 19 เมษา ที่ 19 เมษายนนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะทันมาหรือเปล่า เพราะว่า ก็ต้องรอดูอีกที แต่เขาบอกว่าถ้าไม่ทันมาก็อาทิตย์ถัดไปค่อยมาก็ได้ เพราะว่าถ้ามาวันที่ 19อ่ะจะได้เจอหมอเฉพาะทางอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่เป็นอะไรค่ะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเด้อที่จริงอ่ะโบโต้ก็เป็นห่วงตัวเองมาก คือหลายคนคอมเมนต์ว่า ฉันอ่ะเป็นโรคตับไตไส้พุงใส่พุงอีอย่างเนี้ยเราโบโต้น่ะย่านทุกคนแบบ ย่านแบบกังวลแฮงค่ะนะมันเป็นแต่ย่านเนาะแล้วก็ คือมื้อนี้โบโต้ถามเจาะจงเลยถามว่า หนูเป็น ตับไตไส้พุงไหมคะคุณหมอคุณหมอเขาบอกว่า ไม่ต้องกังวลมากเขาบอกว่าไม่เป็นอะไร แต่ว่าที่โบโตเป็นอ่ะก็คือผิวเหลืองแล้วก็ตาเหลือง เพราะว่า หมอบอกว่า ตะกี้เจาะเลือดใช่ไหมแล้วหมอบอกว่า เป็นเม็ดเลือดเอ้ยไม่ใช่เม็ดเหลือง <laughs> เงือบแหม่เลยทุกคนแหม่เลย
น้ำเหลือง
น้ำเหลือง ขึ้นแล้วก็จะไปกดทับ เม็ดแดงค่ะทุกคนจะไปกดทับเม็ดแดงทำให้ทำลายเม็ดแดงอะไรประมาณ
ไม่เลือดแดง
อะไรนะ
ไม่เลือดแดง
เม็ดเลือดแดงค่ะเขาก็บอกว่าไม่แล้วหนูถามมันต้องถามว่าแล้วหนูอันตรายมากไหมคะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ได้อันตรายมากแต่ว่ารักษาก็ดีอะไรเงี้ยไม่ให้ปล่อยนานอะไรเงี้ยก็บอกว่าก็ ที่เอายาที่เอาให้ก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคนเนี่ยจะมีแค่ อันเนี้ย ยาอะไรอะ
ยาบำรุง
ยาบำรุงเลือดแดงค่ะใช่ยาบำรุงเลือด นะคะมี60เม็ดค่ะทุกคนให้กินตอนเช้า1เม็ดหลังอาหารเช้า แล้วก็ถ้าสมมุติว่าไม่กินข้าวเช้าก็ กินตอนบ่ายก็ได้อะไรเงี้ย แล้วก็ คือ ราคาเท่าไหร่นะเจ๊บอกเลย
โอ้ยแพงแท้แพงว่ะ
โอ้ยเธออย่าพูดอย่างนั้นดิโรงพยาบาลดีมันต้องจ่ายมาด้วยราคาดีสิเธออย่าพูดอย่างนี้นะ
4,000 4,000ไป
4,000 กว่านะคะ
บ่กล้ามาแหละอันนี้นะ
<laughs> เจ๊บอกว่ามันแพงมากทุกคนแต่ว่าอย่าดราม่านะคะถ้าเทียบใส่เงินกีบเนี่ยมันก็หลายล้านอยู่มันก็ล้านกว่านะทุกคนมันก็จะแพงนิดนึงแต่ว่า
2-3 ล้าน
<coughs> ใช่ใช่มันไม่ถึง3 ล้านเจ๊เธอก็2 ล้านกว่า
แต่มันก็แพงกว่าเมืองจีนเยอะอยู่นะ
มันแพงกว่าเมืองจีนก็แมนแต่ว่าเขาบ่สามารถไปฮอดเมืองจีนได้ใช่ไหมคะพี่
ใช่
จีนนี่คือแบบโอ้ยมันต้องแบบ อ่ะเอาไว้ปีหน้าก่อนละกันแต่ว่าปีหน้าจะไม่ป่วยแล้วนะจะป่วยแค่ปีนี้แล้วก็ให้มันจบปีนี้ให้มันจบที่โรงพยาบาลเชียงรายนี่แหละค่ะแล้วไม่ใช่โรงพยาบาลนะคลินิกใช่ไหมคะพี่จะเป็นโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลแต่ว่าของเอกชนเนาะแล้วตอนนี้คือรู้สึกดีใจมากที่ตัวเองไม่เป็นโรคตับไตไส้พุง <laughs> คือทุกคนกล่าวหานะ คือแม่ก็แบบเป็นห่วงบอกว่าตาเหลืองตลอดแล้วโตก็กังวลมากเพื่อนๆก็บอกว่าทำไมตาเหลือง
ใช่กล่าวหาสันนิษฐาน
แล้วเขาสันนิษฐานว่าแบบเป็นโรคตับไตไส้พุงคือ แล้วก็กลัวมากแล้วก็ไปตรวจดี จริงๆแล้วก็ไม่เป็นแล้วก็
ดีใจมาก
ดีใจดีใจแบบได้อยู่วันที่19ก็มาแล้วกันแล้วก็จะมา ตรวจกับหมอเฉพาะทางอีกทีดีๆแล้วก็ค่อยรักษาตามขั้นตอนนะทุกคนไม่เป็นไรเราเป็นได้เราต้องรักษาได้อะไรเงี้ยแต่ที่จริงอ่ะแบบ คือที่จริงอ่ะมันแบบไม่ได้ป่วยอะไรแล้วก็แบบกินข้าวปกติน้ำหนักก็ไม่ลดอะไรเงี้ยแบบมันเป็นอย่างนี้มานานแล้วแล้วเขาบอกว่าบางทีก็เป็นเพราะว่ากิน แล้วนะอะไรอะไรอย่างมาลองอ่ะหงยื้อจ้าหงยื้อที่เจ็บปานาจ้าเมียจ้ะให้งั้นหงยื้อจ้านี่เยอะอย่างว่ามันจะเล่เล่ผักกาดโตได้จ้าแต่มานะ ที่เจ็บพังว่าจะง่ายจ้าเลยโอ้เขาบอกว่ามีเป็นเพราะว่ากินผักบางชนิดด้วยอ๋อจริงเหรออันนี้แบบ
ไม่ต้องกินดิบ
แล้วก็เขาก็แนะนำว่าไม่ให้กินของดิบประมาณนั้นเลยแล้วไม่ให้กินแอลกอฮอล์ ก็ ไม่ให้นอนดึกด้วยแล้วก็ไม่ให้เครียดเขาก็แนะนำหลายๆอย่างว่าให้กินน้ำเยอะๆนะอะไรเงี้ยต้องกินน้ำเยอะๆแบบวันละ2 ลิตรหรือเปล่า ไม่ให้ต่ำกว่า2 ลิตรอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เขาบอกว่ากินน้ำนี่จะช่วยได้เยอะมากเขาบอกประมาณนี้แหละ แล้วเป็นคนไม่ชอบกินน้ำด้วยอะทุกคน ตอนนี้คือกำลังจะไปทานข้าวตรงไหนสักแห่งในเชียงรายนี่ อาจจะไปกินอาหารอาข่านะทุกคนนะ เพราะว่าเจจะเป็นครั้งแรกของเจที่มาเชียงราย เจบอกว่าตื่นเต้นมาก
ใช่
เป็นยังไงประเทศไทยเจริญไหม
ครั้งแรก เจริญแล้วก็สะอาดเนาะ
ใช่โน้ตตัวนี้แม่ดู
แล้วก็ สบายตาด้วย
ใช่ไหมได้ไหม
อืมโอเค
นี่ค่ะ แล้วก็วันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งขับรถให้พวกเรานั่นก็คือคนที่เรานับถือเป็นพ่อนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะแล้วเราดูสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนที
ขับรถอยู่ไม่สะดวก
่พาคุณแม่มาก็พี่เขามารับนะคะ แล้วก็อย่าเข้าใจผิดแล้วก็อย่าดราม่าอะไรนะคะทุกคนเป็นคนอาข่าด้วยกัน แล้วก็พี่เขาเป็น FC ของโตด้วย แล้วก็เป็นคนที่เรารู้จักกันแล้วก็ฮักแพงกันแมนเลยกัน ดีใจไอายเพิ่นพาไป เพราะว่าคันถ้าให้ มีโต๋กับเจ๊เพิ่นยางแบบไปเองอะนะมันต้องลำบากนิดนึงนะคะ
แล้วก็หัวอีก
ร้อนมากด้วย แต่ก็ที่นี่การเดินทางไม่ได้ลำบากอะไรเยอะเนาะพี่เนาะเพราะว่ามีรถ
ใช่ใช่
ทั่วทิพย์ทั่วแดนเลยแต่ว่ามันก็
ไม่เหมือนเมืองลาวเนาะ
เรียก เรียกตุ๊กๆได้
ได้ได้
มีลูกเวียนในเมืองมี
ใช่ แล้วที่เชียงราย
แท็กซี่ก็มี
แต่อยู่ลาวนี่ยากเด้อพี่น้อง
โอ้ยทุกคนจะดราม่าไหมเนี่ย คลิปนี้จะพูดภาษาไทยแบบค่อนข้างเยอะ แล้วดีใจมากทุกคนตะกี้โชเฟอร์รถที่มาจากเชียงของใช่ไหมเขาคิดว่ามีโต๋เป็นคนไทยที่อยู่เชียงรายอย่างเงี้ย
เตียงมาเตียง
อันนี้เหรอโรงพยาบาลที่นี่ก็มีเนี่ยโรงพยาบาลเออเคยพาแม่มาเดินตรงนี้อยู่ ตอนนั้น
โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ของ โรงพยาบาลจังหวัดอะ
อ๋อ คือดีใจที่เขาคิดว่าเราเป็นคนไทย แต่ว่ามีโต๋เป็นคนลาวนะคะ ภูมิใจในความเป็นลาว <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนอยู่ประเทศไทยก็พูดภาษาไทยได้ แต่ว่าอย่าซีเรียสนะ แต่ว่าหลาย ๆ คนมาคอมเมนต์ว่าขายศาสตร์หรือว่าบ่ดีอีหยังประมาณนี้แหละ
ว่าตัวเองว่าภาษาลาวหั้นนะ
เออ เออ บอกให้เว่าภาษาลาวแน่สินะ คือเว่าภาษาลาวก็ได้บ่เป็นหยังเว่าภาษาไทยก็ได้ คือแบบว่า FC ของมีโต๋ส่วนหลายจะเป็นคนไทยหั้นนะ แล้วก็มีโต๋ก็อยากเอาใจเพิ่นหั้นนะ เข้าใจบ่จะประมาณนั้นแหละ <laughs> พี่คะ แต่นี่ไปบ้านพี่เนี่ยไกลไหมคะ
ขับรถไปประมาณ1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง แม่สวยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
แม่สาย
แม่ฟ้าหลวง
แม่ฟ้าหลวง
เลย
ทำไมหนูไม่เข้าใจว่าทำไมที่เชียงรายนี่มีแม่แม่แม่เยอะมากเลย
ไม่สาย
แม่สายแม่สวย
แม่สาย
แ
ฟ้าหลวง
ไม่ซาง
ม่ฟ้าหลวง
แม่จา
แม่จัน
ไม่กระจัน
แม่กระจัน
แม่กระจายอีก
เอ้ยทำไมต้องใส่ซื่อว่าแม่แม่แม่ ไม่เข้าใจเลย แล้วตรงนี้กลางคืนมาจะมีตลาดนัดใช่ไหมคะ ใช่เส้นนี้หรือเปล่า
ที่วัดที่มีตลาดของ
อ๋อค่ะ เชียงราย อากาศร้อนเหมือนกัน
มีโต๋ไม่ใช่จะมีโต๋ตลาดหมู ก็จะ